สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับโป๊ะสายป่วงสกลนครอีกแล้วครับเด้อ บังเอิญผ่านมาทางนาคอยครับ เจอรถไถส้มครับ แล้วมาเจอรถไถเดินตามครับ ไม่ได้ขออนุญาตครับถ่ายเลยครับ <laughs> เดี๋ยวทางเทิงไถส้มครับ
ขี่ลงมาแถวเฮา
ไถส้มทางใต้รถไถเดินตามครับ
ไทยนะเราเอ้ย
ไม่ได้ขออนุญาตครับถ่ายเลยครับ
หวานปุ๋ยหวานนั่นแบบนะ
ค่ะ <laughs> บ้านปุ๋ย
ปุ๋ยยังนี่
ปุ๋ยปรับสภาพดิน
ขี้ไก่อันเมียตัว
อ๋อเพิ่
เรื่องอย่าง
นหว่านปุ๋ยครับ
พอลูกอีสาน
ปุ๋ยปรับสภาพดินครับ
ลูก เอาขี่ลงมาแล้วลูกแถวเฮาหันเรามาจอดดูสิ แต่เกาสอบหนึ่งบ่เบิดสอบหนึ่งบ่พอ
นะครับ ทางเทิงรถไถส้มครับ รถไถส้มปะทะรถไถเดินตามครับ
แล้วมาไทยเห็นยังอย่างไป
บ่เข้า
โอ้ไถลำมันบ่ โอ้หวานแล้วมันวันนี้ โอ้ไถกบเลยมันบ่
อันเขาไถให้พวกเขาครับ
โอ้
ไม่ได้ไถไหม
ไถพวกเขาครับไม่ได้ไถลำครับ ดินมันแข็ง
จ้างร้านไถ
โอ้จ้างหลานไถครับโอ้ยมีปัญหาครับจ้างหลานง่าย
ร้านก็เอาแต่เงินเลย
โอ้ยได้การครับแน่นอน ต้องเจอรุ่นนี้ครับ
จ้างร้านไถร้านเอาแต่เงิน
มาครับ
ไถอะไร
ยังเก่าอยู่ครับ แน่นอนครับแน่นอนครับ
เวสอนคันแล้วอ่ะ
บีซอนคันพ่อบอ ได้ไถลำครับมาจ้างหลานไถ
เอาหัวเราเห็นแต่ห้อย
คนบ่เห็นแล้วมันบ่
เป็นแล้วแน่นี่
โอ้แน่นอนแน่นอนเดียวกันเดียวกันเดียวกัน คล่องคล่องครับ
ไทยน้อย
เฮ้ยรถไถน้อยมันขักดี รถไถเดินตามตัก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 โอ้ยขักขักขัก อันนี้เพิ่นหวานข่าวครับเนี่ย แต่ดินแข็งขนาดเลย มีเดินหอบเล็กหน่อยครับ คนนี่ครับบนรถ <laughs> พูดนะครับมีการหอบจังน้อยหนึ่ง มาเกือบประทันครับจนนั้นแล้ว ผ่านมาปั๊บครับมองมาเห็น3 กิโลครับ สายตาครับ <laughs> รถไถเดินตามครับ ของอ้ายเพิ่น ดินมันแข็งครับ ดินแข็งครับโอ้ยล้อลื่นพร้อมครับ ฟรีสไตล์ครับ แน่นอนครับ ของแท้ครับของแท้ เหมือนเด้อครับเด้อเก่าแต่ยังเก่าครับ ดินแข็ง
ไปแล้ว
<laughs> ดินแข็งแห้งครับฝนยังหมดตกครับ อยู่ประมาณนี้แหละครับ แต่ก็ถือว่าเข่าเลยครับดิ ถือว่ายังโอเคอยู่ดิ พาขี้เมากับขี้เมาอะไรครับ <coughs> หาติรถเพื่อนครับ <coughs> ของเจ้ารถเจ้าของยังนักกว่านี้ อันหิวคู่ในผู้บัญชาการนะครับเด้อ <laughs> ใส่ทำตามผู้บัญชาการครับ คึมๆครับมื้อนี้สิตกก็บ่ตกคำตกมานี่เด็ดเลยครับ มันก็ดินมันสิซุ่มขึ้นครับ โอ้ยแน่นอนครับแข็งครับแข็งแข็งแข็งอะไรครับ นี่ครับจะไม่อยากไปครับมันแข็ง เฮ้ยรอฟรีนะครับ ได้รถไปเกือบ200นะ แน่นอนแน่นอน ของแท้ ทั้งรถไถสมครับ ข้างใต้เดินตามครับปะทะกันครับ เหมือนขับไถได้แล้วก่อนไถ <laughs> รถไถสมกับไถบ่เข้าครับมันแข็ง คนได้เอารถไถน้อย ไถครับ อ๋อข้างใต้เป็น หว่านปุ๋ยปรับสภาพดินครับ
เมื่อวานเขาความ
ตอนแรกนึกว่าหว่านเขากลับ <laughs> คือเขากลับมาขนาดเลย แม่จนหิวเข่าขึ้นมาทันที ได้เป็นปุ๋ยครับ <laughs> ปุ๋ยปรับสภาพดิน แน่นอนครับแน่นอนครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ เดี๋ยวลบๆด้วยครับโอ้เป็นซิ่งครับ <laughs> โอ้ของแท้ครับ โอ้ยแน่นอนครับแน่นอน เด็ดเด็ด เอาซะอายแล้วเหงื่อตกเลยตกอย่างตกน้ำดินแข็งตกน้ำดินแข็งครับไม่ได้อื่นดอก ปกติแล้วมาเกียร์3แล่นไทยนะครับนี่ <laughs> อันนี้เกียร์1ครับ <laughs> มันไปไม่ได้ครับมันแข็ง ของแท้ครับแข็งจริงครับ เบิ่งได้ครับ ได้ข่มครับได้ข่มครับ
เรื่อง
ข่มครับ
ติดตามนี้ยังไง เครื่อง11เนาะ
ฮะ
เครื่อง11เลย
เครื่อง11บ่
เออ
มวยเครื่อง9หรอวะ โอ้ของเราเครื่อง11ครับ นึกว่าเครื่อง9
ดูแรงนี้ รอทันที
ปกติมันอึกเนาะมันอึกอึกอึกแล้ว
นั่นแหละจำเก่าอยู่แล้ว
แม่นแม่นแม่น อันนี้เครื่อง11แรงครับอันนี้ ผมนึกว่าเครื่อง9ครับเบิ่งบ่คัก ว่าอยู่มันคือแห้งแท้ โอ้เบิ่งครับ ทางคุณไทยส่งครับ อันนี้ให้เดินตามครับปะทะกันครับ แม่ไผนะเก่าก็ไผว่า
ขาลอยไปเลยนี่แบบนี้
ฮะ
ขาลอยเลยแล้ว
แม่นอะไรล่ะ ดินแข็งครับได้ไถหลายรอบครับดินแข็ง อันดินบ่แข็งง่ายแล้วว่าเอ้ยรอบเดียวสบายครับเกียร์3ไถแล้ว <laughs> <laughs> ง่ายๆครับ โอ้ยของแท้ครับของแท้ครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ กดครับกด กดเข้าไปครับ ดินแข็งครับ แต่กระไทยได้สำนี้ก็ถือว่าโอเคครับไม่แข็งอะไรครับ แข็งหลายครับแข็งหลาย แข็งอะไรครับ วนมาแล้วครับ วนดาวดามข้างขนาดครับ ปาดซ้ายปาดขวาครับเอามันเข่าครับ โอ้ยรอลึกครับรอลึก ของแท้ครับของแท้ครับ แน่นอนครับ สุดๆเลย มาแล้วครับไทยส้มมากวนแล้วครับ โอ้ย ถึงจะเก่าแต่ก็เก่าครับ โอ้ยเจ็บตีนถอดเกิบ หักยกครับ ขั้นตอนในการซ้อนคันครับ ผมบกคานอย่างผมคานแต่ตอนนี้แหละครับตอนอันยกผานออกซ้อนคันนี่ <laughs> ในอื่นผมบกคาน <laughs> ผมคล่องครับ โอ้ยเบิ่งนะครับเด้อเป็นซ้อนคันครับ การซ้อนคันของไทยน้อยครับโอ้ยแน่นอนครับ ของแท้ครับ อ๋อโถ ไอ้เราคือแห้งหลายใช่ปะ คือผมนี่บไหวแล้วครับดินมันแข็งครับ โอ้ยกกไม้กกไม้ ซ้อนคันครับซ้อนคันครับ โอ้เข่าเลยครับนี่ ดินแข็งได้สำนี้ครับ แน่นอนครับ แน่นอนครับแน่นอน ไอ้เราแข็งแรงขนาดเลย ผมนี่ออกจะให้แรกแล้วครับ โอ้ยครับ มันดินแข็งครับต้องเข้าใจด้วยครับเด้อ เหยียบยังเจ็บตีนครับจะแข็งบ่แข็ง ดินนี่ครับมันบักหินนี่แต่แข็ง ฝนบ่ตกครับ หญ้าติดครับ ที่เมื่อน้ำหญ้านี่แหละครับ เครื่อง11เลยครับเด้อคูโบต้า11แรงครับ หักไม้ครับ เจอหักว่า แน่นอนครับแน่นอนครับ ไปครับไปครับ ทั้งรถไถส้มก็กวนๆครับพูด <laughs> กวนรถไถเดินตามมาครับทางเครื่องนะ <laughs> ภายในแล้วกวนไถนี่ หนึ่งรถนี่ เขาเล่น200ปานนี่ โอ้หญ้าครับหญ้าเข่าครับ ก็เลยสิเมื่อยน้ำหญ้าครับ <laughs> อย่ามีเฮนะครับอย่ามีเฮนะ โอ้ยหญ้าขนาด ตอนนี้เร่งแล้วครับเร่งแล้วครับ ให้เราเร่งเครื่องครับ แต่ว่าไถยากครับเมื่อย ดินไม่แข็งครับ ซ้อนคันนี่เมื่อยครับซ้อนคันไถเขาไม่ค่อยเมื่อยหรอกครับ แต่ซ้อนคันนี่สิเมื่อยครับ นี่ครับชาวนาเขาครับเกษตรกร เมื่อยไปได้ก็ได้เหตุครับ มันเป็น เขาว่าอย่างไร เขาเห็นมาประจำนะครับเขาเห็นนี่เขาก็จะไปเห็นสั่ง โอ้แน่นอนครับ แห้งครับรถ โอ้เครื่อง11ครับแน่นอนครับ โอ้ ไปเลยไปเลยโอ้ขึ้นสายพานครับ ไปแล้วครับ โอ้แน่นอนครับแน่นอน ของแท้ครับของแท้ อ้าวเสร็จแล้วครับ จบแล้ว ไอ้นี่เสร็จไปแล้วครับ เราอีกรอบนึงบ่ ลำครับลำรอบสองครับ รอบแรกเราบุขักเอาอีกรอบนึงครับ ทำมันเด็ดไปเลยครับ ตอนคัน เหงื่อแตกซิกเหงื่อแตกซิกเลยครับ โอ้ยครับรถไถส้มนะครับคุณ ทั้งรถไถส้มทั้งใต้เหยียดทั้งใต้รถไถเดินตามครับ นะซุมนี่ขึ้นมากวนกันเนาะเราสิบ้าละ อย่าแล้วอย่ากูโมโหแล้ว <laughs> สู้กันครับสู้กันครับ
น้องรับอ่ะน้องรับ
<laughs> แรงว่ะ เครื่อง11เนาะ เครื่อง11แล้วว่ะโอ้สุด หมอตานี่น้อยถึงวนขนาดรถไถส้มไอ้รถไถส้มนี่คุณตานี่ L40 นี่ครับ มาพี่ครับที่สูนี่ครับ เดี๋ยวเดินตามนี่ครับ ของแท้ครับ เล่นแบบตักตักตักเก็บสองรอบครับที่เราเก็บสองรอบครับไอ้เราเก็บสองรอบ ให้มันอันนั้น <laughs> ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ ยาวแล้วครับบอลลำซิ่ง ลูกสาวเราเมื่อจ้อยนะ ลุกเลย จบไปแล้วครับให้นี่ครับเซตไปให้นี่ครับ ถ้าให้สองครับ จะได้เปลี่ยนผ่านคืนนะครับ ลงท่านะครับ มันจะได้เปลี่ยนผ่านนะครับผมเนาะ จบภารกิจครับ